สองเสียงสุมาอี้นำกำลังแสนห้ามุ่งหน้ามาเสเสียแล้ว
เหรอ
จะว่า
อ้าว สือหล่นแล้วท่านประหลัด
เก็บบัญชีเสบียงซะ
ขอขอรับ
เก็บบัญชี
ขอรับ
เหรอ โอ้โห ทำยังไงดีสังเสียง
รีบปลดทิวธงที่ปักบนเชิงเทินทหารรักษาเมือง ผู้ใดเคลื่อนไหวโดยพละการพูดจาเสียงดังให้ฆ่าทิ้ง ข้าศึกมาถึงให้อยู่อย่างสงบ
ทราบ หยุด
หยุด
หยุด อืม
อืม
เงียบ
อืม
ท่านพ่อดูนั่นขงเบ้งอ่ะ อืม
อืม
จะเอ้ย
อืม
ระวังนะ จี ยี่
มา
ฮะ
ไปไป
จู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  เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ เอ๊ะ ทุกอย่างสงบเงียบ
อืม อืม
อะไรกัน
อืม
วาด
นั่น
อืม
ขงเบ้งทำอุบายลวงเราเขาว่าบุกเข้าเมืองเลยจะดีกว่า
ใช่แล้วท่านพ่อบุกเข้าไปเลย
อย่าได้ผลีผลาม
มีอะไรเหรอท่านพ่อ
นั่นสิ
อืม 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 <laughs> อืมเสียงพิณเหมือนเสียงคลื่นกระทบฝั่งเสียงพายุมวลเมฆ ฟังฟังดูปลายนิ้วมีพลังทับนับล้านดังกังวานก้องไปหมดเลย
ท่านพ่อฉะไหนเขาฟังไม่ออกเลย
เฮ้ยฟังสิ คล้ายสายธารบนเขาน้ำใสไหลเย็นมีแต่คนสบายใจเท่านั้นจึงดีดพิณอย่างนี้ได้ ข้าว่าขงเบ้งต้องมีแผนอยู่ในใจแล้ว
อ๋อ
ท่านพ่อ สายพิณไม่กี่เส้นเนี่ย สื่อสัญญาณจิตได้เหรอ
ถ้าจิตวุ่นเสียงจะพร่าจิตสงบเสียงจะเที่ยงจิตกังวลเสียงจะหลง จิตสบายเสียงจะใส ฟังขงเบ้งดีดพิณ ก็รู้ว่าคิดอะไร ข้ารู้ข้าอ่านเสียงพิณขงเบ้งได้ นับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งทีเดียวถ่ายทอดคำสั่ง ให้แปรกองหลังไปกองหน้าถอยทัพกลับเขาเหนือ
ท่านพ่อ ทำไมยังสั่งถอยทัพ
เจ้าไม่รู้อะไรหรอกขงเบ้งรบทัพจับศึกสุขุมนักไม่เคยทำการเสี่ยงนี่ประตูเมืองเปิดโลกไม่พบทหารเลย คงต้องซุ่มกำลังเอาไว้ภายใน อันหนึ่งเสียงพิณของขงเบ้งแฝงในข้าฟัน เราคืนยกพลเข้าไปต้องติดกับเขาแน่
อ๋อ
อ่ะ
เออฮะ เออ
อ่ะ
ท่านพ่อ
อ่ะ สั่งถอย
ฮะ
รีบถอย
ถอย
ถอย
ถอยแล้วถอย
เสริงเสียง เสริงเสียง ทัพหลวงสุมาอี้ถอนไปแล้ว
เสี่ยงเหลือเกิน เสี่ยงเหลือเกิน ทำเช่นนี้ เพราะความจำเป็น
เสิงเสียง ถ้าเป็นพวกเราคงทิ้งเมืองหนีไปไกลๆแล้ว
นายทหารออกรบหมด เหลือแต่ขุนนางฝ่ายบุญ ทหารที่อยู่กับเราแค่สองพันห้า หากทิ้งเมืองหนีไปไปไม่ไกลหรอกก็จะถูกสุมาอี้จับได้
อืม จริงแล้วจริง